ที่หมู่บ้านอุรุเวลาเสนานิคมนั้นมีธิดาเศรษฐีชื่อสุชาดาในวัสาวเคยบนบานต่อรุกขเทวดาที่สิงสถิตที่ต้นไทรขอให้มีสามีที่มีทรัพย์สมบัติชาติตระกูลเท่าเทียมกันและขอให้ได้บุตรคนแรกเป็นชายเมื่อได้สมความปรารถนาแล้วนางจึงได้เตรียมแก้บนด้วยการหุงข้าวมรุป,ปาาุญญาด้วยน้ำนมโค ถวายแก่รุกคเทวดาแม่นางสุชาดาแม่นางสุชาดาเกิดอะไรขึ้นเหรอบุนาถึงได้วิ่งหน้าตาตื่นมาอย่างนี้น่ะสงสัยรุกคเทวดาจะมาเตรียมรับเครื่องบนบานของแม่นางอยู่ที่ต้นไรตรงโน้นแน่แล้วข้าเห็นมากับตาพระองค์มีรัศมีออกมารอบตัวดูงดงามจริงๆพวกเจ้าเร่งมือเข้าบุนาเจ้ารีบไปนำถาดทองคำมาใส่ข้ามัธุปายาต เราจะได้รีบนำไปถวายท่านรุกเทวดาความปรารถนาที่บนบานไว้ได้รับผลสำเร็จแล้วข้าแต่ท่าน ข้าพเจ้าขอถวายข้ามัทุปายญาตกับภาชนะทองที่รองใส่มนี้ขอท่านจงรับไว้ด้วยเถิด เราขออธิษฐานว่าถ้าจะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณขอให้ถาดทองนี้ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปแต่ถ้าไม่สำเร็จสมประสงค์ก็ขอให้ถาดนี้ลอยล่องไปตามกระแสน้ำเถิด เออจะมีพระพุทธเจ้าสามพระองค์ตรัสรู้ธรรมไปเมื่อไม่นานนี่ก็กำลังจะมีพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเกิดขึ้นอีกพระองค์หนึ่งแล้วสินนะ เราเป็นพรามชื่อว่าโสธิยะเห็นท่านแล้วรู้สึกลืมสายศรัทธาเราขอมอบยาคาแปดรมนี้ให้ท่านขอท่านจงรับไว้ด้วยเถิด ตราบใดที่เรายังไม่ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณถึงเลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามทีเราจะไม่ลุกไปจากบันลังนี้